คนต่อไปเชิญด้านในเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก่อน3 ปีที่ผ่านมานี้ คุณหายไปไหนมา
คือ ผม
ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว คุณยอมขายบ้านขายรถ ก็เพื่อเอาเงินมารักษาฉัน แล้วทำไมตอนที่ฉันออกจากโรงพยาบาลคุณถึงหายไป ปีใหม่ วันนี้พี่ออกจากโรงพยาบาลทำไมตีเขาไม่มาล่ะ
เขาก็คงจะมีธุระของเขา คงไม่ว่างมาหาพี่หรอก
ธุระอะไรกันตั้งแต่ที่พี่เข้าโรงพยาบาลก็ไม่เคยเจอหน้าเขาเลยวันนี้พี่ออกโรงพยาบาลทั้งทีเขาก็ต้องมาหาสิ
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it is not possible.
เลิกโทรได้แล้ว พี่ตีเขาไปจากพี่แล้ว
หมายความว่าไง
พี่ตีเขาจ่ายค่าผ่าตัดทั้งหมดให้พี่แล้ว เขาฝากมาบอกฉัน ให้พี่ดูแลตัวเองดีๆ เพราะต่อไปนี้เขาจะไม่มาหาพี่อีก เพราะเขาไม่อยากเป็นตัวถ่วง
ฉันรู้ ที่คุณทำแบบนั้นก็เพราะว่าคุณรักฉัน คุณไม่อยากให้ฉันต้องลำบาก ตอนนี้ คุณยังตัวคนเดียวใช่ไหม ถ้าคุณไม่มีใคร เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ
ตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไร ผมไม่อยากให้คุณต้องมาลำบากกับผม
ฉันไม่สน ขอแค่มีคุณอยู่ข้างๆเราค่อยๆสร้างทุกอย่างไปด้วยกันก็ได้ อยู่กับฉันเถอะนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป นี่กุญแจบ้านและกุญแจรถ ต่อไปเนี้ยมันเป็นของคุณนะ
ไม่ เพราะมันเป็นของเราต่างหาก ถิง ผมสัญญานะว่าต่อไปนี้ผมจะไม่ทิ้งคุณไปไหนอีก เราจะมีกันและกันตลอดไปกันและกันตลอดไป
ถ้าชอบคลิปของเรากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ